เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า
ฉันว่า ฉันคงทำไม่ไหวหรอก
โถเอ้ยแค่จุดไฟหุงข้าวใครๆก็ทำได้
งั้นนายก็ทำสิ
แต่ผมเป็นเด็กนะครับเจ้านาย
งั้นเอาอย่างนี้ นายช่วยหาแม่บ้านให้ฉันสักคนสิเอาที่ทำอาหารอร่อยๆแล้วก็ทำความสะอาดบ้านได้เรียบร้อย แล้วถ้าทำอาหารฝรั่งได้ฉันจะรับพิจารณาเป็นพิเศษ
แหม เจ้านายครับคนที่นี่เขาทำนาปลูกข้าวกันนะครับจะหาคนแบบนั้น ยากมากๆเลยนะครับเจ้านายตอนนี้เจ้านายต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะครับ
แต่ว่า งั้น เอาแค่ทำอาหารได้กับชงกาแฟเป็นก็พอ
ไม่มีหรอก นะครับเจ้านาย ที่เหลือเจ้านายจัดการเอาเองเลยนะครับ
เฮ้ยนี่จอม ทำไมยังไม่ติดสักทีเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งดับสิ ทำไมมันติดยากติดเย็นแบบนี้เนี่ย ฉันจะอยู่รอดไหมเนี่ย
ปีนี้เราจะทดลองแก้ปัญหาดินนะครับ ตามสัญญาของเราทุกคน เราจะไม่เผาตอซังกำจัดหญ้านะครับ
ถ้าไม่เผาแล้วเราจะทำยังไงหญ้าไม่แย่งปุ๋ยข้าวกินหมดเหรอ แล้วพวกไข่หอยโดนน้ำมันก็โต ต้นข้าวโตมันก็กินข้าวหมด
คืออย่างนี้นะครับทุกคนเรื่องนี้เนี่ยผมมีวิธีแก้โดยการปล่อยน้ำเข้าแล้วใช้จุลินทรีย์ช่วย พอตอมันเน่าเนี่ยตอมันก็จะกลายเป็นปุ๋ย ส่วนเรื่องหอยเชอรี่เนี่ยช่างมัน พอข้าวโตเราก็ปล่อยเป็ดลงไปกินหอย เราก็จะได้ทั้งไข่เป็ด ทั้งปุ๋ยขี้เป็ด ไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงกับสารเคมีครับ
แล้วปุ๋ยขี้เป็ดขี้ควายอ่ะมันจะดีกว่าปุ๋ยเม็ดได้ยังไงใช้ก็ง่าย
แต่มันลดค่าใช้จ่ายได้หลายตังค์เลยนะลุง เรามีของดีอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วเนี่ยปุ๋ยขี้เป็ดขี้ควายเนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว เราเริ่มจากไม่เผานะครับ ห้ามเผาตอซังกำจัดหญ้าเด็ดขาด
เอาพวกเรา ลองกันดูสักครั้งเนาะ ลองดู
ลองกันนะลองกันนะ
พระเทพพระเทพ
ลองดูนะครับ
อ้าว
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เจ้านายครับเจ้านายเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
ไม่สนหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
โถเอ้ยไฟจะไหม้บ้านอยู่แล้วยังมัวห่วงแต่เรื่องกินอยู่อีก
ไฟไหม้ไฟไหม้ที่ไหนอะ
มานี่แล้วครับเจ้านาย
ฮะ โอ๊ยเดี๋ยวสิ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
หนีสิเจ้านายจะรออะไร
เฮ้ยนี่โอ๊ยเดี๋ยว
เร็วเจ้านาย
โอ๊ย จอมเดี๋ยวก่อนจอม
ไปไหนแล้วเจ้านายรอจอมด้วย
จะทำยังไงดีอะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยไฟไหม้ค่ะไฟไหม้ใครก็ได้ค่ะช่วยด้วยไฟไหม้ค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
ทุกคนช่วยกันดับไฟเร็วอย่าให้ลามติดตัวบ้านนะระวังลมด้วย ช่วยดับไฟเร็วช่วยกันดับไฟ
ระวังนะคะ โอ๊ย
ช่วยเร็วช่วยเร็วช่วยเร็ว
ระวังนะคะ
เร็ว
ผมเปล่านะครับพ่อ
ฉันเอง ฉันก็แค่โยนฟืนออกมาไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฉันขอโทษ
ขอโทษเหรอ คุณมันพูดง่าย รู้ไหมว่าถ้าไฟมันลามไปบ้านคนอื่นมันจะเกิดอะไรขึ้น แค่ขอโทษนะมันไม่พอหรอกนะ
อย่าโวยวายไปหน่อยเลย เรื่องแค่นี้เองไม่มีใครตายหรอกนะ ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้ความไม่ตั้งใจของคุณเนี่ย มันทำให้คนอื่นเดือดร้อน ลองคิดดูว่าถ้าชาวบ้านเขาไม่ช่วยดับไฟไม่ทัน ไฟมันลามไปบ้านคนอื่นมันจะเป็นยังไง ชาวบ้านเขาจะอยู่กันยังไง คนที่นี่เนี่ย เขาไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้าอย่างคุณหรอกนะ
เฮ้ย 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 นี่มาอะไรกันวะฮะไอ้เทพ
ถามคุณหนูนางฟ้าของลุงดูสิ
เฮ้ย คุณหนูครับคุณหนู
นี่นายเดี๋ยวก่อนสิ นี่เดี๋ยวหยุดก่อนหยุด นายต้องการจะทำอะไรกันแน่ นายอยากให้คนอื่นไม่เชื่อถือฉันหรือไง
นี่คุณพูดอะไรของคุณ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย คุณนั่นแหละทำเองทุกอย่าง
ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันพยายามจะขอโทษนายแล้วแต่นายก็ไม่ให้โอกาสฉันเลย
นี่ คุณหนูนกรการดา ผมไม่ได้ดูถูกคุณนะ แต่ผมบอกเลยว่าความสามารถระดับคุณเนี่ย ไม่มีทางทำนาสำเร็จแน่นอน กลับบ้านไปเถอะ จะเสียแรงเหนื่อยเปล่าเลย
นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
มีอะไรจะพูดก็พูดมา จะได้จบกันไปสักที
ฉันจะต้องทำให้ได้ คอยดูสิ ถึงวันนั้น
มาไม้ไหนวันนี้ คุณ นี่คุณ เอาจริงเหรอวะเนี่ย
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา
ฉันรู้ละ ฉันน่ะพร้อมจะ sign contract ทันที แต่มีข้อแม้ว่าพวกเธอจะต้องหาคนมา manage ให้ฉันให้เรียบร้อย ส่วนผู้ใหญ่ฝ่ายเนี่ยก็จะเป็น consult แล้วฉันก็จะอ่านจาก report understand?
เออ ไม่เข้าใจสักคำเดียวครับ
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหรก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก